สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้มาเบิ่งหม้อกระทะใหญ่ หอยทอด หอยทอดผัดไทยกุ้งสด นี่งานตลาดนัดได้นี่นะ นี่นะหม้อกระทะเพิ่นบากใหญ่เฮ็ดได้ตั้ง ร้อยถ้วยพุ่นน่ะนี่นะเฮ็ดเทื่อนึงนะ เฮ็ดเทื่อนึงได้ร้อยถ้วยพุ่นนี่ อันนี้หอย มีถั่วงอก อ๋อ ไปด้านหน้า ขายของ นี่ เกาลัดคั่วเกาลัด มีผลไม้ ผลไม้ อันนี้เป็นน้ำปั่น น้ำปั่น เจฟูด ราชาปลาหมึก ก็มี ดาราเพิ่นมาเชิญชวนซีมหลาย หลายคนอยู่เด้อดารานี่ โกตีก็มา เนาะดาราช่องสามช่อง ก็บ่จำชื่อเนาะหอยปลาหมึกมันจะเป็น มีแต่หนวดมันได้นี่ หนวดมันนี่ก็ชื่อว่า เพาะโต เกียว เป็นหนวด แซ่บ หมึกทาโก้ทอด นี่แบรนด์เพิ่นน่ะนี่ แบรนด์เพิ่นน่ะ ต่อมาล่ะเป็นอาหารเกาหลี บี เอ็น กากอเรียนฟู้ดคือกันนี่ นี่แหละอาหารเกาหลีเลย มันคือกับอัน หืมเนาะ มันเป็นลักษณะคือ เต้าหู้ทอดนี่นะ โอ้มีชื่อ มีชื่อ เท่าห้าบาท ห้าบาท นี่แมนห้าน สมุก อีไบ นี่แบบฮอทดอก เซเว่นอีเลฟเว่นนี่นะ เจ็ดบาท ไอคิวใส่กรอก ไอคิวใส่กรอก อ๋อเป็นไส้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมจากกองอำนวยการนะครับผู้จัดการนะครับผม
กรอกมีแต่ห้าบาท ราคาละห้าบาทห้าบาท
ขออนุญาตนิดนึง นะครับไอ้ขอตอสองสองเก้าขอนแก่นนะครับทะเบียนรถนะครับ ช่วยกรุณา ขยับรถหน่อยนะครับผมพอดีตรงนั้นเราจะใช้สถานที่นะครับผม
มันจะเป็นเฟรนช์ฟรายเนาะ
ขอสามศูนย์สองขอนแก่นนะครับ
บาร์บีคิวต่างๆ
ช่วยขยับรถนิดนึงนะครับผมตรงนั้นเราจะใช้สถานที่นะครับในร้านพ่อค้าแม่ค้า
คือมิสเตอร์โซโล่
นะครับทุกท่านที่จอดอยู่หน้าเวที
เตอร์โซโล่
นะครับผมจอดอยู่หน้าเวที
ไก่เกาหลีเฟรนช์ฟราย
ทุกคันเลยนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับตรงนั้นเราจะใช้สถานที่นะครับ
ไก่เกาหลีอันนี้นะ
ขอบคุณครับอีกครั้งนะครับขอตสองสองเก้าขอนแก่น
อันนี้เป็น
นะครับผมขอ
โอ้ผลไม้ทรงเครื่อง
สามศูนย์สอง
เห็นแล้วน้ำลายไหล
ขอนแก่น นะครับช่วยขยับรถนิดนึงนะครับผม
เบิ่งซื่อๆก็น้ำลายไหลแล้วนี่นะ
ขอบคุณครับ
ทั้งเผ็ดทั้งส้มทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยว หนุ่มๆสาวๆนี่มักขนาดอะไรนี่ น้ำลายไหลเลยนะขนาดผู้ชาย <laughs> เรียกโอ้ซิมบ่ได้แล้วเฒ่าเลยบ่มี มันบ่ได้แล้วท้องเสียโลดแต่ว่าตอนหนุ่มๆนี่ชอบขนาดแล้วนี่ หนุ่มสาวชอบ ชื่อว่าห้านเปรี้ยวเกินร้อยอร่อยเกินล้านที่ห้านเพิ่น อันนี้เป็นเกาลัดนี่นะ ครึ่งโลร้อยบาท เกาลัดเยาวราชไหนนี่นะ เฮียเก้า เกาลัด เกรดเอของเยาวราช มีแนวครึ่งโลร้อยบาทแนวครึ่งโลร้อยสามบาท นี่เรียกเพิ่นพัดทั่วให้เบิ่ง นี่ เบิ่งไป แปลกๆปลาทูเด้อ ปลาทูนี่แปลกๆโอ้นี่แหละทอดทอดทอด โอ้ยแซ่บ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 
ค่ะ
ตัวใหม่ทอด โอ้ แม่ค้านี่ล่ะ เอามาเฮ็ดอันนั้น
อันนี้เป็นน้ำจากตัวมาละลายออก
ทอดเบิดบ่
ใช่
บ่มีผ้าใหม่แล้วบ่านี่น่ะเพิ่นเอามาทอดบ่ล่ะ
อะไรนะ กินได้ค่ะ แต่ว่าต้องไปทำก่อนนะ
จะแซ่บขนาดไหน
ถ้าต้องไปทำก่อน
ที่ว่าก็ก็ตัวม่อนหั่นล่ะเนาะ ตัวม่อนหั่นล่ะ เพิ่นเอามันตัว มันยังบ่
ไม่ไม่ค่ะ ต้องเอาไปทำก่อน
มันยังบ่ทันหุ้มตัวเทื่อนะ
ต้องเอาไปทำก่อน
คันมันหุ้มตัวมันก็กลายเป็นนั่นม่อนเนาะเป็นไหม แต่ว่ามันตัวอ่อนมันเพิ่นเลยเอามาทอดเพิ่นตั้งฟรีซเอา เอามาไว้ทอดเด้ ทอดกินเด้ แต่ว่ามีโปรตีนสูงวิตามินหลายนี่
สามแก้วนี่แยกถุงรวมไปเลยค่ะ
พูนขายนำก็บ่ทันนี่บ่ โอ้ พูนน้ำมันเพิ่นใส่หลายๆหลายๆ ปลาทูอยู่ใส่ก็มีปลาทูแต่ว่าโอ้สามสิบห้าบาทนึงเว้ย ทูมัน โอ้อันนี้สาลาย สาลายนม องุ่นห้าสิบบาท พวงองุ่น คุณ หอยแครง หอยแครงกวนน้ำปลาหุ่นเก้าเก้าบาทปลาหมึกดอง อันน่ะซีอิ๊วเก้าเก้าบาท กับพุนดองซีอิ๊วเก้าเก้าบาท เป็นแนวแซ่บๆเบิดเลยนี่ ดูนะเพิ่นดองใส่กล่องไว้ถูกหลักอนามัย งามๆ
ไปก่อนได้ค่ะยำหอยสามกระปุกร้อยค่ะ
ซูชิ ปลาดิบ
ยำให้ฟรีเลยค่ะ หอยหอยใหม่นะสามร้อยยำให้ค่ะ
พุ่น
ตัวใหญ่นะคะ
หอยแครงพุ่นโอ้พุ่นน่ะเบิ่ง สดๆใหม่ๆ
ก่อนได้ค่ะจ๊ะยำไหมคะ
ยำห้าสิบเก้าบาท
ยำเลยนะคะ รอสักครู่ค่ะ
ห้านชื่อว่า ทะเลดอง ซีอิ๊วเกาหลี ของเกาหลีทุกอย่างห้าสิบเก้าบาท แซ่บๆอ๋อแบบนี้ อันนี้ข้าวปาดข้าวปาดนะ โอ้คนข้าวปาดนี่ คนเอาแท้เอาว่าได้นะ มันก็ที่ได้เป็นข้าวปาด อ๋ออันนี้โอ้ถั่วเรียนถั่วเรียนสามสิบบาท ถั่วเรียนหมอนทองใหม่ๆสดๆกรอบๆ ผัดไทย ผัดไทยแบบแซ่บๆแซ่บๆนี่นะ เอย่าขนมบ้าบินนี่นะโอ้ ขายดีได้คนเรียนคิว เข้าคิวเข้าแถว เข้าแถวซื้อได้ค่อยได้กิน ซองละหกสิบบาทสองซองร้อยบาท เอิ้นว่า ขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อน เอย่า เข้าคิวของคนมาเข้าคิว ไว้ของคอยเลย มีห้านเจ้ฝนกะละแมมีทั่วไปก็มีเนาะ มีห้านนี่ขายดีทอดลูกซีน มีทั่วไปก็มีเนาะ ปลาหมึก ปลาหมึกทอดปลาหมึกปิ้ง สิบบาทสิบบาทเก้าบาท ไข่มันสามบาท เนาะ หอย ยำ หอยนางรม
หอยนางรมไทยแท้กันเลยจ้ะ
หอยแท้หอยแท้บ่แม่นหอยปลอม
ไม่เมือกไม่คาวนะคะ
หอยสด
น้ำยำเรามะนาวสดแท้กันเลยจ้ะ
แท้ๆหอยสดแท้ๆ
ยำได้แยกได้กันเลยนะคะ
เพิ่นจะยำให้ฟรีได้นี่ ยำให้ฟรี
ยำได้แยกได้นะคะหอยนางรมไทยแท้กันเลยจ้ะไม่เมือกไม่คาวนะคะยำได้แยกได้
แยกได้ยำได้พุ่นน่ะ น้ำ ซอสน้ำพริกเพิ่นอุ้ย พุ่นน่ะเขียวงาม <laughs> เป็นตาแซ่บ
ยำได้แยกได้นะคะยำได้แยกได้
น้ำลายไหลแล้วเห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว มีไข่ปลาหมึกทอด
หอยนางรมไทยแท้ได้นี่กันเลยนะคะ ยำได้แยกได้กันเลยจ้ะแวะไปก่อนเลยนะคะแวะไปก่อนเลย
ไข่ปลาหมึกทอด